สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG-Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่ผมจะมาพูดถึงตัวงานจับฉลากของล็อต Ichibankuji กับล็อต Oversea นะครับ อันนี้เป็น figure ของแฝดห้านาคาโนะอิจิกะนะครับที่เป็นชุดเจ้าสาว ซึ่งผมมามีจับฉลากจากงานจับฉลากมาได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้ผมจอง pre ไปก่อนหน้านี้จะเป็นของอ่างานล็อต Oversea นะครับ ซึ่งเขาจะมีให้พรีออเดอร์นะครับ อันนี้ผม pre ได้มาวันนี้นะครับ ก็พอลองเอามาเทียบดูผมว่ามันแตกต่างกันอยู่นะ จริงๆ งานจับฉลากเนี่ยของอิจิบังอะครับหลายๆงานเนี่ยมันจะมีออกที่เป็นล็อต Oversea ซึ่งก็คือจะเป็นงานเดียวกันเลยนะครับซึ่งเขาจะออกมาเป็นล็อต Oversea สำหรับประเทศที่เขาไม่มีจับฉลากนะครับเขาก็จะขายเป็น figure ตัวตัวไปเลยนะ ก็สำหรับงานจับฉลากเนี่ยจะเห็นว่าบนกล่องนะครับ มันจะมีตัวป้ายของตัว Ichibankuji นะครับเนี่ยอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็มีเลขรางวัลตรงชื่อสินค้านะครับ จะเห็นไหมเนี่ยชื่อกล่องมันจะมีเขียนว่าเป็นรางวัล A นะครับ ในขณะที่ของล็อต Oversea นะครับ มันจะมีเป็นแค่บอกว่าเป็นสินค้าจากแบรนด์บันไดแนมโคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับข้างบนเนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเขียนว่า Ichibankuji อ่าแฝดห้าชุด Bright Style นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเขียนคำว่าแฝดห้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีคำว่า Bright Style เลยเลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยสีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ข้างบนนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็น เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อกี้ไปนะครับ มีคำว่า Ichibankuji ชุดไหนนะครับ เป็นชุด Bright Style รางวัล A ในขณะที่อันนี้จะไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นสินค้าที่เป็น certification นะครับ แล้วก็อันนี้มีแปะสติ๊กเกอร์ของบิลิบิลินะครับ แสดงว่าเป็นล็อตของจีนนั่นเอง ข้างๆไม่มีอะไรนะครับ เหมือนกัน ข้างหลังนะครับ ของญี่ปุ่นก็จะมีบอกรายละเอียด detail นะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ มีเขียนคำว่า Ichibankuji สำหรับสแกน เป็น double double chance นะครับแคมเปญแล้วก็อันนี้เป็นของจีนนะครับ ก็จะไม่มีอะไร เป็นล็อต Oversea คือรายละเอียดเป็นเป็นภาษาจีนรายละเอียดการผลิตอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้แกะกล่องนี้ออกมานะครับ ไอ้กล่องล็อต Oversea นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากข้างนอกที่ผมเห็นนะครับ จริงๆตอนแรกที่ผมเคยเข้าใจนะ คือ สองล็อตเนี้ย figure จริงๆอ่ะมันจะไม่ต่างกันนะครับ ที่ต่างกันมันจะมีแค่ ตัวหน้ากล่องอย่างเดียวนะครับ แต่เนี้ยที่ผมมองดูเลยคือมันต่างกันอยู่ ตัว figure ถ้าเราดูอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเห็นอยู่นะครับ คือ ล็อตของ Japan นะครับล็อตญี่ปุ่นอ่ะ ตัวชุดอ่ะมันจะออกขาวกว่านะครับ มันจะมีสีไฮไลท์สีชมพูนิดนึงนะครับ แต่ว่า กล่องเนี้ยครับที่เป็นของตัวล็อต Oversea เนี่ยจะเห็นเลยว่าชมพูอ่ะมันเห็นชัดกว่ากันมากเลยนะครับ ผมเอามาให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นล็อตญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า มันจะขาวกว่านะครับ มันจะออกสีเป็นขาวมุกเลยนะครับ ในขณะที่อันเนี้ย สีมันจะออกไปทางชมพูมากกว่านะครับ จากกระโปรงเนี่ยจะเห็นเลยว่าเนี่ย มันจะมีรอยสีชมพูเนี่ยเยอะมากนะครับ เข้มเลยอะ แล้วก็ตรงชุดด้วยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตรงแต่ที่ผมมองดู detail จริงๆนะก็คือตรงสร้อยคอของอิจิกะด้วยนะครับตัวล็อตที่เป็นล็อต Oversea เนี่ยสีจะเข้มกว่านะครับ ตรงเหมือนกับตรงผ้าคาดผมด้วยนะครับ เอออันนี้ผมเลยว่าค่อนข้างแปลกใจนะเพราะว่าปกติสองล็อตเนี่ยมันจะต่างกันแค่กล่องอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่น detail ต่างๆไม่ค่อยต่างอะไรกันมากแต่เหมือนผมผมเคยเห็นเหมือนกันนะว่าบางล็อตอย่างอ่าตัวดราก้อนบอลอ่ะสีของล็อต Oversea อะไรพวกนี้มันจะเข้มกว่าหรืออ่อนกว่านะครับ ก็สำหรับคนที่ pre-order ไว้ช่วงนี้ของก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ลองเช็คดูอีกทีนึงครับว่าสีได้เหมือนผมไหมว่ามันเข้มมาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนงานจับฉลากของแฝดห้านะครับปลายปีนี้เขาจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุด อ่า ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรแต่เป็นงานจับฉลากเหมือนกันนะครับแต่ว่าชุดนั้นนะมันก็จะมี figure นะครับห้าตัวเหมือนกันแล้วก็จะมีรางวัลที่เป็นผ้ากันผ้าขนหนูนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองดูตัว figure อีกทีนึงว่าน่าสนใจไหมนะครับถ้าจับผมก็คงจะเล็งๆสามตัวเหมือนกันที่ผมจับ รอบที่ผ่านมานะครับก็คืออิจิกะ เรนิโนะแล้วก็มิคุนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ถ้าจับมาได้ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะเอามาลงให้ให้ดูกันอีกทีนึงช่วงปลายปีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ มาคุยกันเรื่องตัวกล่องที่ผมได้มานะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ